I never trust anything to survive. That's all be alright. That's why you take me back. That's the price I must pay. I'm gonna leave you, nothing to take anymore.
สวัสดีครับผมเดี๋ยวผมนะ MEDAYTER นะฮะ
นะครับลองยมือครับ
เจ้าเก่า AlongGamer แล้วก็คิมคุงบ้าบ้าคุงด้านหลัง ผมสีนะ
เออใช่นะบ้าๆเลยครับ
ผมสีน้ำเงิน ผมสีน้ำเงิน
เจซ่า
นะครับ
โอเคก็เพื่อนไฟเพื่อนเพื่อนที่อัดที่อัดนะครับไฟไฟเสียก็เลยต้องมาอัดมาต้องเลยต้องอัด
คุณคริมซ่า นะครับ ใช่ นะฮะตั้งยี่สิบนาทีครับ
ต้องอัดใหม่ ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีเลย
มานอนก่อนมา นอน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 เร็วเร็วเร็ว
ใครมันนอนข้างบนเลย
เจแหละ นะครับ
มันเจนใจอะไร
นะครับ
เร็วๆรีบมานอนนะครับ ก็ นี่เป็น Minecraft เวอร์ชั่นใหม่นะฮะ
ขานอนในจุดสูงสุด
เอ้ย Minecraft ซีซั่นใหม่นะฮะชื่อว่า Survitive นะฮะ
นะครับผม Survitive
มันเป็นผสมกันนะครับระหว่าง Creative กับ Survival นะฮะ หรือโกงนั่นแหละครับ
โกงด้วยนะ
Minecraft โกงนั่นแหละฮะ
อือหือ
โหดร้ายเหลือเกิน
แล้วใครมันโยนไม้เนี่ย
แล้วจะไปบอกความจริงกันทำไมว่าจะโกง
โอ้ ไม่บอกก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าเราจะพิมพ์ไง
เราก็ต้องไม่บอก อือหือ ใครมันเปิดวะ อย่าให้รู้นะอย่าให้รู้ว่าใครมันเปิด
อย่าให้รู้ด้วย
ใครเปิดวะน่า
ดูมันอยู่คนเดียวอ่ะว่าใครเปิดอ่ะ
เออไอ้นี่
เอ้ยจะไม่หมดวะเฮ้ยสวัสดี
จะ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 โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ข้าวสุกแล้วเอ้ย
เฮ้ย
โอเคครับผมก็
เฮ้ย
ข้าวโตแล้ว
ถ้าถามว่าใน
Monster Hunter
<coughs> ถ้าถามว่าในซีรีส์ หนึ่งจุดแปด ทำไมผมถึงไม่อัดในซีรีส์เก่านะ
กูขี้เกียจ
ลบ เออเผลอไปกดลบเวอร์เอ้ยลบเวอร์ครับผมก็เลยต้องมาใช้เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง อัดนี่แหละ เอ้ย
ใช่
หนึ่งจุดหนึ่งจุด
ครับ
น้องเหมียว
สองเล่น ไข่ต้องเหนียว
เดี๋ยวน้องเหมียวเหมียวกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีซีดไหม
ซีด
เจอเจอแจ้เจอแจ้เลยทีเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้ครับนึง
มานี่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 
นี่ไงซีด
มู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 มานี่เอ้ยมูมูมู
เราต้องทำให้มันสนใจเว้ยต้องโดนชน
มู มานี่มานี่
อ่ะมันเราเราถือเราถือกันสองคนไงมันเลยจ้องมองคน ไป
เฮ้ยแล้วมาเรียกมานี่หว่าเรียก
ไปเอาไปเอาแมวมา
โทษมานี่มานี่มานี่
ไปน้องแมวมาครับ
อืมอุ้ย
มานี่
แมวไหน
แมวเราเอง
งั้นมึงตายไปเถอะ
ก็ถามว่านี่
มึงไม่สนกูคือตายซะเถอะ
ก็ <coughs> ประมาณนั้นแหละ ก็กะจะไม่ทำอะไรมากในซีรีส์นี้ ก็นั่งนั่งนอนนอน
นะครับก็
แล้ว
Survitive อย่างเดียวนะ
แล้วก็ณเวลานี้ตีตีสองนะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้ลงคลิปแบบเบลอ
นะครับก็เบอร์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 นะครับ
เรอว่างนักแถบ
ได้
ๆ
เออบ้านบ้านเราก็สร้างเสร็จแล้วฮะ แต่คลิป
แล้ว แล้วก็
ไฟล์เสีย
แล้วก็เราไม่มี
เสียงไม่มี
แล้วเราก็ไม่มี ไอ ดี แท้ ดูดิ มี skin มี skin กันหมดเลย เฮ้อเศร้าใจ คนไม่มีตังค์
<laughs>
เดี๋ยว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  ถ่ายรูปแป๊บ
ถ่ายรูปเหรอเฮ้ยเรามา
ใคร
มาชะเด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 
ทุกคนมา ทุกคนมาเซลฟี่กันเถอะ อันนี้คือเจออันนี้
อะไรเหลือเกิน
เซลฟี่อยู่นี่
อันนี้คือเซลฟี่ตื้อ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 
ไม่ใช่คนละเซลฟี่
สวัสดีจ้า
โอเค
สวัสดีจ้า ครีมมานี่ดิ ไปไหนวะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ปล่อยมันไป
โอ้โห
โดยที่เป็น
นะครับวันอาทิตย์ก็
เย้
บอกเลยว่าวันอาทิตย์ไม่อยู่นะจ๊ะ
เอ้า แกไปไหนวะ มานี่
ไปดูฟัดเจ็ด
ไปเที่ยว
มานี่ มา มา มาถ่ายรูป
มาเข้มเข้มมา
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เซลฟี่เลยอยู่ไหนวะ
ใช่เซลฟี่อยู่ไหนวะ
อยู่ในถ้ำ
มันอยู่ในถ้ำด้านล่างนี่เหรอ
จุดนี้เราอยู่ในถ้ำโอ้โห
เรา เราทีเดี๋ยว ทีพี
ใช่
ที พี แป๊บ ไหนวะ เอ้ยเวทแม่
หยุดแม่เลยนะถึงนิ่งเลย
creeper ย้ายมึงย้ายมึงมา
มันมันจะไหลตามน้ำนะ
ชิบหาย
โอ้โห
แล้วแกมาอยู่ถ้ำอะไรบ้าอะไรบออะไรแกเนี่ย ตัวเอ๋
เรามาเอา
นะครับ
ไดมอนด์
คลิปนี้ก็จะบอกว่า
อ่าเจอลาปิดแล้ว
วันนี้เราไม่
ลาปิดอะไรขุดวะ
พรุ่งนี้มั้งเฮ้ยพรุ่งนี้เออวันวันอาทิตย์แหละ
พรุ่งนี้
ไม่อยู่
พรุ่งนี้ที่ไหนพรุ่งนี้วันเสาร์
วันพรุ่งพรุ่งนี้วันเสาร์
เอ้ยวันวันนี้วันเสาร์ดิ
เออวันนี้วันเสาร์ดิ
ตีสองนี่มา
เออพรุ่งนี้ไง
เออก็พรุ่งนี้
เฮ้ยเจอ lapis lapis
พรุ่งนี้เราไม่อยู่ไงเราจะไปดูพระจิต
เราเจอ lap
เราไปดูพาร์ทเจ็ด
อืม
หรือพาร์ทที่ไหนพาร์ท
ได้ข่าวว่าหนุกน่าดู
นะครับหนุกน่าดู
เดี๋ยวเราจะลองดู
แล้วผมผมไม่มีเงินนะ ผมกำลังเก็บเงินซื้อเกมต่างๆใน Steam นะ แล้วใครมาขุดอยู่ด้านล่างนี้ ฮัลโหล
แล้วก็ไอดีแท้ใช่ไหม
ไอดีแท้นี่ต้องรอสักสองสามปีแล้วค่อยซื้อ
โอ้โห
ต้องใช้เอ่ออะไรที่ไม่มีไม่มี skin แล้วใครโดนยิงอะไร
ใครยิงกูอ่ะ
สเกเล
อุ้ยจะตายว่ะ
skeleton ยิง
จะตายอ่ะช่วยหน่อย
อุ้ยเซิร์ฟแลก
น้องเมียผมก็ใจเย็นดี
โอ้โหบ้านเรานี่โคตรอนาถาเลยนะ ดูจากบ้านโคตรอนาถาเลย
นะครับ
เหล็กเพียบเลยทุกคน
เดี๋ยวอะไรวะ ทีพีแป๊บ
มาว่าเราได้คงทำชุดชุดเกาะแน่ๆเลย ดีจ้า
ไหนวะ
ดีจ้า
ดีจ้ะ
ได้มาสิบอันแล้วแล้วก็ตรงนี้อีก อืม เราคิดเราคิดหนัก
แล้ว แล้วที่นี่ที่ไหน
เราคิดหนักกับ intro อ่ะ เราจะโดนลิขสิทธิ์ไหมว่าเพลงนี้ ชอบเพลงนี้มากกว่า
เพลงวันล็อกใช่ไหม
อุ้ยคลิปเอ้ยไม่ได้คลิป วันคลิปเพลงเพลงวันล็อกกันแหละ
มีอุ้ยด้วยนะ อะไรที่น่ากลัวมาก
โอ้โหนี่มันนี่มัน
เอาใครปักวะ เฮ้ย
น้อง น้องแจ๊เองเอ้ยหมอนนะแจ๊เอง
โอ้ชิบหายแล้วเฮีย
มองไม่จริง
ตก โอ้โหนี่มัน
แต่จีตึกตายตกตึกกระโดดตึกตายบนตักองค์
ทหารแบบปืนโบตาแบบแบบไปบอกตกเอ้ยไปแบกตกเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อีชิบหาย
แบกตึก
ไปแบกตึกนะ
เฮ้ยลาวาอยู่ข้างบน
แบกปูนไปโบกตึก แบกตึกไปโบกปูน
เฮ้ยชิบหายแล้วลาวาเฮ้ยลาวาว่ะ
เอา ไม่ไม่
ลาวา
ไม่มีใครสนใจลาวา
ดูดิดูดิแม่งหยดมาตรงนี้เลยเนี่ย
ไหนเอ่ยเดี๋ยวข้าไปดูหน่อยนี่วายเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยมึงมาวายยี่สิบเอ็ดเลยเหรอ เย็ดเท่ เลยไม่ปักไฟกันด้วย
ลาวาสิบเก้าเอง เสียงเสียงอะไรอยู่ข้างบน
อุ้ย
อุ้ยใครตี
นี่ก็ก็ก็เซลฟี่ตื้อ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 นี่ไงลาวา
นี่ถ้าขูดมานี่ลาวาจึมเลยนะเนี่ย
แกก็ขึ้นมาดิวะแกอยู่ใกล้ๆเราเองเนี่ย
เดี๋ยวขูดเหล็กแป๊บ
อุ้ยอุ้ย
กูหายไหม
อย่ากูกู กูจะตายชิบหายเออ สู้มาลูกสู้มาลูกสู้มาลูกเออ
อ้าวตายใช่
เอเตอร์อะไรสักอย่าง
ของ ของ
เดี๋ยวเลยกูเก็บก่อน
แหลก
เอาชิบหายแล้วมาได้ไงวะเนี่ย
ของ ของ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 
ซอมบี้มันมาได้ไงวะ
ของฉัน
ใครโดนลาวาตายวะ
มึงอยากจะโดนจะไม่สัตว์ มึงอยู่ไหนวะ
ไม่มีใครเห็นค่ะ
ไอ ไอเวน
อ่าไม่มีใครเห็นใช่ไหมได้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 
เอาไอ้ตีใหม่โอ้ใจร้ายจัง
แต่ละจัง
ไปมา ไม่เห็นใช่ไหมอยู่ด้านหลังเลยมา
ใจเย็นดิ ซอมบี้
<laughs>
ดูดู
ใจเย็นต้องใจเย็นดิเมื่อคุยกัน
ไว้มืดเลย
เอ้ยเดี๋ยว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 
เอาตีไม่โดนให้เฉย
ตายแล้วอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
เออจะ
เอาชิบหาย
ชิบหายซื้อคีย์บอร์ดไหม
เออ ตันแล้วอะ
นึก
ตันแล้วอะขอ
ตันนี่ใช่คนขายช้าง
นึกว่าซอมบี้ที่แท้
ขึ้นขึ้นไปดิขึ้นไปดิ
เจอที
ขึ้นไปหน่อย ขึ้นด้วย
อืม
เฮ้ย
ไม่มีใครเอา home ไว้ใช่ไหม
อุ้ยเหี้ยเอ้ย
ไม่มีใคร set home set home ไว้ใช่ไหม
มันเป็นของเซิร์ฟไอ้บ้า
อ๋อเหรอ
แกจะมา set home อะไรที่นี่เนี่ยมันไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ ติดแล้วเนี่ย
ก็เซิร์ฟเวอร์ไงเปิดให้คนเล่นได้ไงก็เซิร์ฟเวอร์
ไม่มี plugin เนี่ย
อุ้ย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 ชิบหาย อันนี้ก็เซลฟี่ตื้อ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 
ที่นี่มันที่ไหนอ่ะ
เหล็กชาน เหล็ก
กูไม่ได้เลยแหละใครได้มึง
วิ่ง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 
เฮ้ยลาวาวายเท่าไหร่ดูดิ อุ้ย
โอ้
โอ้ยใคร
อีกแล้ว
โห
ตีกู
เอ้ย
เราลงมาลึกเกินนะ
อ่ะอ่ะกูจะตายไอ้เหี้ย
ขอโทษขอโทษ
เราลงมาโคตรลึกเลยอ่ะ
นี่นี่ไงวายเนี่ยวายสิบเอ็ด
โอ้ย
กูอยากจะผลักลงหน้าเลยตอนนี้
เนี่ย
ความคิดเนี่ยอยากจะต่อยมาก
วาย เนี่ยวายสิบเอ็ดเนี่ย
เสียงอยู่ไหนวะโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเอเซเกลว่า
นี่แหละ
โอ้ย
วายประมาณนี้แหละแกหาแกหาไปแกได้แกได้ได้
เราจะขุดไปทางเดียวกันไงเราไปขุดพร้อมๆกันไง
ได้
แบบอย่าขุดกันเถอะ
เรา เราไม่ชอบเราจะชอบไปอยู่ไม่เอาดีกว่า
อ่ะเจ็บแม่
โอ้
อ่ะเราไปคนละทางหันหันหลังชนกัน
น้ำแตกเลยแยกทาง
ฮะ
ฮะ
เออฮะ
ทำไมเราได้ยินอะไรอะไรแตกๆอะไรแตกๆระยะทางไอ้บ้า
เราได้ยินว่าน้ำแตก
อ่ะ อะไรคิดเรื่องกันเปล่า
เออคิดอะไรเปล่า
เปล่า
เออคิดอะไรเปล่านั่นไง
ก็น้ำพุแตกไงไอ้ดู
โอ้โหนะโห
แกไหนคิดไปไหนเอ้า
ใครกันแน่บอกก่อน
อืม
แกเลยไม่ต้องมาพูดอะไร
อือหือ
เราไม่ได้คิดสักหน่อย
เสียงนี่แหละมา แหมเจอเหล็กแล้ว
ทำไมเราไม่เจออะไรเลย
อ้าว
ไหนดูซิ โอ้โหมุขุด
เตอร์
สวัสดีจ้ะ
อ้าวเจอทาง
อ้าวแล้วเราจะขึ้นมายังไงเนี่ย
เฮ้ยเจอ
มาขึ้นไปสิ
เจอไอ้นี่อะไรว่า redstone ให้ผม
ต้องใช้เหล็ก
เจอ redstone
เราทำหน่อยแล้วแล้วแล้วเราจะขึ้นแล้วเราจะขึ้นมากันยังไงทำก่อน
redstone เราก็ขึ้นทางที่เรา
อยากรู้อยู่เนี่ย
มานั่นแหละ
ว่าแกพาขุดมาไหนเนี่ย
คิมต้องถามคิมเพราะคิมมีคนมา
ใช่เราขึ้นเป็น
แต่ถึงแล้วว่าเราได้ยินเสียง
เออเดี๋ยวถ้าถ้าขึ้นไม่ได้นี่ผมผมจะใช้นะเลยนะ
เอ้ย
เซอร์ไวทีฟเลยนะ
ใช่เลย สวัสดี เราที่โหดร้ายไหม
หวัดดี ไอ้ซอมบี้ อุ้ย
ซอมบี้
อุ้ยตกใจน้องซอมบี้อยากฆ่ากูจะตายแล้วไอ้ดอก
โอ้ย เฮ้ยปากไฟเดี๋ยว
ตรงนี้เต็มเลยฆ่าดิเร็วกูจะตายแล้ว เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเหล็ก
อีเวนเลย
อารมณ์นี้เราต้องมาคุณเหล็ก
มันคุณเลยอีเวน ฟัดหน้าอีฟัด
ฮีเวนเลยนะ
ตะบันเนอะ
ถึงฟัดหน้า
ตะบันไดตะบันได บันได
ลงไปอีกด้านซ้าย หรือขวาวะ อืม
บันไดนำสกสกสเกม
เฮ้ยกูเจอทองเว้ยเฮ้ย
เจอลาปิด
กูทองแป๊บ
ลาปิด
ลาปีด เจอลาปีด ตรงนี้ทางตันน่าจะทางนู้นเนี่ย
อุ้ย
อือหือ
น้ำเอ้ยน้ำน้ำ
เฮ้ยปักไฟดิปักไฟปักไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นสายบูเอง อ้าว
เจออะไร
ตัน
เอ้า
อุ้ยแต่คามือ
<laughs> อะไรแตกข้ามือ
พีแอคพีแอ
อืม
พีแอก
คพีแอค
ท้องใช่ไหม
พีแอคพีแอคพีแอค
นั่นไง ว่าแล้วไง
แอคแตกแอคแตก
เฮ้ยเสียงเสียงใกล้ขึ้นเดี๋ยวอยู่ไหน
ไก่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 
เฮ้ยทำไมเสียงใกล้ขึ้นอ่ะ
ใช่ไหมนะ
อืม
บีมใกล้ขึ้นมานี่ดิ
เรา เราเจอลาวา
เดี๋ยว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 
เราเจอลาวาอะไรอุ้ยเหี้ย
รู้สึกว่าเสียงเสียงไมค์ครับ เสียงไมค์ครับมันจะดังเกินไป
creeper creeper อ้าว
เฮ้ยเสียงเสียงใกล้ๆมันโดนเลยไอ้เหี้ย
โอเค
เราจะพานายสู่ทางสว่าง
เฮ้ยเจอเพชรว่ะ
เราไม่เชื่อนาย
เฮ้ยเราเจอจริงเว้ย
มันน่าจะเป็น ลาปิสเปล่า
อุ้ย
ไม่ใช่เพชรเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น
ตก
achievement ให้ดูเอาเหี้ยมามาใช่ <laughs> กูหลอก <laughs> ทีพีมาใช้
เฮ้ยเฮ้ยเรามีที่
รักหลอกหลอกเล่น
เฮ้ยซอมบี้เยอะมากอ่ะ
เชื่อเลยว่า
ว้าว
นี่ไงลาปิสเรา
เฮ้ยซอมบี้เยอะมากอะตรงเนี้ย อุ้ยเฮียเฮีย
รักหยอกเอ้ยรักหลอกจริงจริงหยอกเล่น
ฮัลโหล อุ้ย
เรา
ไอจิ๋วไอจิ๋ว ไอเฮียจิ๋วอยู่ไหนอุ้ยตกใจโอ้ไอบา อุ้ยได้ได้เนื้ออะไรสักอย่างด้วย
แกมาทำไม
ทำไมมันเงียบกันหมดเลย
ก็เจอไง ใครไม่รู้เจออะไรสักอย่างเจอเพชรนั่นไงเห็นไหมเพชรอ่ะไม่เชื่อกูสักคนเลย กูเพิ่งมาเห็นนี่แหละเพชรแต่ตะกี้เนี่ยเห็นไหมเห็นตรงนั้นอ่ะ
มึงเจอเพชรกันเหรอมึงเจอเพชรกันแล้ว
เออเห็นอยู่ ลูกเดียว
เพิ่งเห็นอ่ะตะกี้ตะกี้ไม่เห็น ตะกี้ไม่เห็นจริงๆ
ลูกเดียวไง
เฮ้ยเจออะไรเจออะไรก็ต้องแบ่งแบ่งกัน
นึกว่า เออแบ่งๆกันเออ ใครได้ใครได้ก่อนคนนั้นเอาเว้ย
อืมเจอหญิง ได้หญิงก็ต้องแบ่งเพื่อนอะไรไม่ใช่
โอ้โหโอ้แม่งโอ้โหเยอะว่ะ อ่าชิเมนขึ้นเลย
เยเด้ diamond หนึ่งอัน
สองอันครับ
ที พี แป๊บ
ใครยิงโอ้โห
อือหือ พามาตาย
เห็นไหม เราเป็นนักขุด
อะไรเงี้ย
ที่ดี
ว่าถึงว่าเดี๋ยวไม่ มึงมึงมาทำไม
เฮ้ยเราขึ้นไปด้านบนก่อนไปแล้วได้เพชรแล้วกลัวตาย
เออโอเคกลับไปดีกว่า
ขุดขุดขึ้นไปเลย
ไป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 
ไม่ขุดเราเรามีทางกลับไหมเราคิดจะขุด
ขุดขึ้น
เอ้ยเจอทองว่ะเหี้ย
ขุดดีครับขุดเลย
ท้อง
ขุดอะไรมาอยู่กลางลาวา แล้วไม่มีที่ขุดเพชรด้วย
เรากำลังกลับกลับบ้านอยู่มา
เอ้ยที่ขุดเอ่อ
เจอกัน
แหลก
เหล็ก
creeper
อู้เหี้ย
เจอทองไอ้เหี้ยไม่กล้า
เอาเอาไอ้เหี้ย
เอามา
เลือดไม่รีเจนเลย
เอา เอาเอาอาหารไปอีดอก
เมียเมียหันแต่มันเลือดไม่รีเจน
เอา
อ้าวกูเจอทองเฉย
แล้ว ทางกลับอะ
แล้ว
อีดอก
ลืม
อีดอกทางกลับไรสัตว์
ใช้เซอร์ไวเซอร์ไวทีฟเลย
ลืม
อืม
แป๊บหนึ่งจำได้อยู่ แม่มาคูทองเฉย
ถ้าจำไม่ได้ใช้เซอร์ไวทีฟทะลุไปเลย
ๆโอเค
เราจะไม่เกรียนไม่ใช่เหรอ
เอาก็บอกแล้วนี่มัน มอดเซอร์ไวทีฟ
เฮ้ยมึงยังมาเก็บเหล็กอีก กูห่วงกับบะโอ้ยกูห่วงเพชรนะเนี่ยเร็ว
ใครทุบท็อตไว้ให้กูรู้
ๆมีมีใครคนนึงอ่ะ
ใครวะ นี่ไงทางออกไงใครไม่รู้ก็เป็นตัว
เออ โว้ยชิบหาย
เนี่ยมันเจอแล้วชิบหาย
นั่นไงชิบหายแล้ว
ของ ของแม่งหายดีที่ไม่เพชรไม่อยู่กับแกไอ้วาย
<laughs>
โอ้โหเหล็ก
หืม
เหล็กมีตั้งยี่สิบสามกว่าอัน
โอ้โห
ยังไม่ได้เผาด้วย
เหล็กเรามียี่สิบหก
ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้าย
มามานอนเร็ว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 มา
ไม่ใช่
เป็นไงล่ะแกเราเจอเหล็กเอออีกแล้ว
เดี๋ยว พูดก่อน ใครอยู่ข้างบนวะเห็นอยู่
แกจะแย่งเหล็กแกมาแย่งทำไม
เก็บ เก็บ กูเก็บหมดเลยอ่ะ เห็นมึงเก็บแล้ว
ผมนี่อยู่บ้านเลย
โอเคขึ้นไปดีกว่า
ไอ้เหี้ย ขึ้นไป
ทางกลับ
อะไรอะไรไอ้ซอมบี้อ้าว
อ้าวคิมมึงอยู่มึงอยู่ไหนเนี่ย
ซอมบี้ถือ ซอมบี้ถือดอกไม้
คิมมึงอยู่ไหนอยู่ที่กู
เดี๋ยวแป๊บนึง ไหนวะหายไปไหนวะ
กูเจอเหล็กเพิ่มอือหือ เพชร
เนี่ย
ใครก็ได้มาช่วยทีถูกซอมบี้ลุม
อ้าวใครหายไปไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึง หาพวกไม่เจอ
ทีพีมาเร็วทีพีมาเร็วทีพีมาทีพี
นั่นไง ทางนี้ใครมันลงไปลึกกว่าเดิมวะเนี่ย อุ๊ยตกใจอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
มันอู้อยู่เนี่ย
ยังไม่มีดาบอยู่เนี่ย
อ่าระดับแกหายไปไหนเอาไป
โดนโดนลาวาเข้า
ก็ตกลาวาไปไง
คลิปคลิปเปอร
คลิป์ creeper โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดิน
ไอ ไอบ้า มึงสนใจกูหน่อย ไอแดก
จะร้องอย่างเงี้ย
ไปปิดคลิปเถอะ
อ่ะ
นานน่าจะนานอยู่พอสมควรจะกัดเอาครึ่ง
ยังไม่นานเลย
กัดเอา กัดเอาแค่ครึ่งชั่วโมงนี่มันจะ เฮ้ยกัดเอาแค่สิบห้าทีมันจะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
สิบเจ็ดนะ
กำลังมันเลย
สิบเจ็ดแล้วแหละ ไป
มามามา
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดี๋ยวเปล่า
วางหน้าขึ้นฟ้า
พึ่งเลย เรากำลังมันเลย
โอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับผม แล้วก็อย่าลืม
น่า
ได้
ใช่
กดไลค์กด subscribe ทั้งสามคนเลยนะครับ
เลย
นะครับ
เย้
นะ แล้วก็อย่าลืมนอน นะฮะกินข้าวต่างๆนานาเออ
เออก่อนดู
ว่าว่า ว่าไปพี่มีอะไรจะพูด แล้วก็เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปนอนก่อนตีสองกว่าแล้วเนี่ย ง่วง
อืม
โอเคครับก็
หลายครับหลาย
ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมบ๊ายบาย